ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมันหยุดพัฒนาหรือมันไปต่อไม่ได้ สิ่งสิ่งนั้นก็คือว่าเราไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อไป เราไม่กล้าที่จะทำ อาจเพราะว่ามีกำแพง มีมีทัศนะมีมุมมองอะไรบางอย่างที่มันขวางเอาไว้ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จสูงขนาดไหน หรือว่าเราจะประสบความล้มเหลวมากแค่ไหน ขอให้ทราบไว้ว่าความสำเร็จของเรานั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิต หรือความล้มเหลวก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่สุดเป็นสิ่งสุดท้ายในชีวิต แต่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไปต่อได้ มันก็คือความกล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้ ที่จะเดินหน้าต่อไป เพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเดินไปถึงฝั่งฝัน เดินไปถึงเป้าหมายของเรา มีคำนิยามมากมายเกี่ยวกับชีวิตไว้ จริงๆก็มีความน่าสนใจ อย่างเช่นเขานิยามไว้ว่าชีวิตคือการผจญภัย ชีวิตคือการต่อสู้ ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้อย่างแท้จริง มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆครับ เราเกิดมาเราต้องต่อสู้ เราเกิดมาเราก็ต้องผจญภัย ผจญภัยก็พบเจอทั้งความสุขบ้าง พบเจอความทุกข์บ้าง พบเจอความสนุกบ้าง พบเจอความเบื่อหน่ายบ้าง นี่ถือเป็นสีสันของชีวิตครับ ถ้าเรามีโลกทัศน์มองชีวิตว่าไหนๆเกิดมาแล้วมันก็ต้องสู้ทั้งนั้น คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดแล้ว เขาก็ยังต้องเดินหน้าต่อไป พัฒนาตัวเองต่อไป ต่อยอดต่อไป คนที่ประสบความล้มเหลว หมายความว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่ายังไม่เป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ ก็ต้องเดินหน้าต่อไป ก็ต้องพัฒนาตนต่อไป เพื่อให้ตนเองนั้นประสบความสำเร็จไปถึงเป้าหมาย ถ้าเราหยุดอยู่กับที่เพราะความท้อแท้เพราะความเหนื่อยหน่าย เพราะหมดใจแล้ว สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่ล้มเหลวตลอดไป สุดท้ายความล้มเหลวนั้นก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายสำหรับชีวิตเรา